ตำนาน Saint Seiya ตอน เปิดตัวราชสีห์หนุ่มเลกูลัส เรื่องราวใน Saint Seiya ภาค The Lost Canvas เมื่อเทพฮาเดสหนีขึ้นไปตั้งฐานทัพบนท้องฟ้า กองทัพของอาเทนาจึงคิดหาวิธีโดยการยืมพลังของเทพโพไซดอน เพื่อจะนำมาใส่ในเรือศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นจากต้นไม้ดินแดนเทพ เท่านี้ก็จะได้เรือที่สามารถโบยบินบนท้องฟ้าได้ แต่เจ้าเรือที่ว่าเนี่ยพอไปเจอที่หุบเขาจามิว ก็พบว่าสภาพมันทรุดโทรมมากจะต้องซ่อมแซมก่อน และโกเซนเลโอเลกูลัส คือผู้ที่ทำหน้าที่คุมกองกำลังแซงทูรี่และบรอนเซนกลุ่มหนึ่ง เพื่อมาซ่อมเรือศักดิ์สิทธิ์โดยเร็ว ซึ่งตัวตนของโกเซนราศีสิงห์แห่งยุคนี้เนี่ย เขาเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มที่น่าจะมีอายุพอๆกับเปกาซัสเทมมะเลย แล้วก็เคยเป็นเซนต์ฝึกหัดรุ่นเดียวกับยูนิคอร์นยาโตะด้วย พวกบรอนเซนต์คนอื่นๆเนี่ยก็รู้จักเลกูลัสเป็นอย่างดีนะ ในฐานะเซนต์อัจฉริยะที่สามารถพัฒนาฝีมือได้อย่างรวดเร็ว แถมอาจารย์ที่ฝึกสอนเลกูลัสเนี่ยคือโกเซนซาจิทาเรียสชิติฟอสด้วยทำให้เลกูลัสเนี่ยฝีมือเก่งกาจกว่าเด็กหนุ่มในรุ่นเดียวกันแบบคนละเรื่องเลย เริ่มจากปัญหาที่น้ำแข็งเกาะคลุมเรือศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ ไม่มีใครสามารถทำลายน้ำแข็งนี้ลงได้ ยาโตะถีบเข้าไปเต็มแรงน้ำแข็งก็ยังไม่สะเทือนเลยนะ และถ้าเซนทุกคนรวมพลังกันทำลายน้ำแข็งเนี่ย เรือวิเศษก็คงพังไปด้วย แต่เลกูลัสสามารถใช้ท่าไม้ตาย Lightning Bolt หมัดความเร็วแสงที่สามารถทำลายน้ำแข็งได้อย่างง่ายดาย โดยที่เรือศักดิ์สิทธิ์ไม่มีรอยขีดข่วนเลย แค่นี้ก็เห็นแล้วว่ามันเทพมากเลยนะ เหนือชั้นทั้งความแม่นยำ ความเร็วและความแรงในการโจมตี การซ่อมแซมเรือศักดิ์สิทธิ์ก็ดำเนินไปอย่างรวดเร็วครับ ส่วนทางด้านฝั่งฮาเดสก็ไม่ยอมอยู่เฉยๆ ส่งตัวโหดการูด้าไออาร์คอสยกกองกำลังมา เพื่อหวังจะสกัดเรือศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้ขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ โดยส่งสเปกเตอร์หญิงสุดแกร่งเบฮิมอสไวโอเลตบุกเดี่ยวเข้ามาทำลายเรือก่อน ซึ่งเลกูลัสก็เข้าขัดขวางอย่างสุดกำลัง และถ้าจะต่อสู้กันตรงที่เขาซ่อมเรืออยู่เนี่ย ความแรงในการปะทะก็อาจจะทำให้เรือเสียหายได้ เลกูลัสเลยพาวิโอเลตไปสู้กันที่อื่น ซึ่งแม่สเปกเตอร์สาวคนนี้เนี่ยจุดเด่นของเธอก็คือพลังที่แข็งแกร่ง แต่เลกูลัสก็สามารถวัดพลังกับเธอได้อย่างทัดเทียมเลยนะ และยิ่งสู้กันในระหว่างการต่อสู้ เลกูลัสมันก็สามารถ level up ตัวเองได้เฉย จากพลังที่สูสีกัน เลกูลัสก็สามารถเรียนรู้เทคนิค หยุดหมัดที่รุนแรงของวิโอเลตด้วยการใช้นิ้วเพียงนิ้วเดียว มันจะเก่งเกินไปแล้ว แต่ความเก่งกาจที่แท้จริงของวิโอเลตไม่ใช่พลังอย่างเดียว เธอยังมีท่าไม้ตายเงาตรึงร่าง แต่ความโกงของเลกูลัสเนี่ย นอกจากจะ up level ตอนสู้ได้แล้ว ยังสามารถเรียน skill ใหม่ระหว่างต่อสู้ได้ด้วย ด้วยดวงตาสุดเทพที่สามารถสังเกตการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ แล้วเลียนแบบท่าไม้ตายของคู่ต่อสู้ได้ วิชาเงาตรึงร่างของวีโอเลตก็เลยโดนเลกูลัสก๊อปปี้ท่าไม้ตาย และใช้วิชาเงาตรึงร่างกลับไปเล่นงานเจ้าของ เป็นการเปิดตัวโกเซนเลโอเลกูลัสที่เห็นได้ชัดเลยว่าไอ้เจ้าหมอนี่คือตัวบั๊กของเรื่องแน่นอน ความโหดของเลกูลัสยังมีอีกเยอะครับ เอาไว้รอติดตามกันต่อไป แต่ณตอนนี้หลังจากที่ไวโอเลตพ่ายแพ้ไป กองทัพเรือใหญ่ของไออาคอสก็บุกมาถึงเรือศักดิ์สิทธิ์ของอาเทนาแล้ว เลกูลัสที่พากันไปสู้ไกลจากตรงนี้ คงจะตามมาช่วยไม่ทัน โกเซนซาจิทาเรียสชิจิฟอสจึงปรากฏตัวออกมาปกป้องเรือศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ เรื่องราวจะเป็นยังไงเอาไว้ค่อยเล่าต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนดูอนิเมะอ่านมังงะให้สนุก สวัสดีครับ